สวัสดีค่ะ จากช่อง M Japan 2021 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็น คูโบต้า KL25 นะคะ ขนาด 25 แรงม้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซล 3 สูบนะคะ ขนาด 25 แรงม้านะคะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 4WD นะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์ shuttle เดี๋ยวเราพามาดูรอบๆคันกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขาก็จะมีการทำสีมาแล้ว1ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวบริเวณตัวเครื่องและหม้อน้ำข้างในก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็จะม้วนไปนะคะ แบตเตอรี่จะอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ มีส่วนตรงนี้นะคะ เครื่องก็ยังสวยๆค่ะ อันนี้เป็นสีเดิมนะคะ ยังไม่ได้ล้างค่ะ ก็จะเป็นเกียร์เครื่องยนต์3สูบนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็น3สูบอยู่นะคะ ภายในนะคะ ภายในก็ยังจะเป็นสีเดิมๆนะคะ ส่วนภายนอกเขาก็มีการทำสีมานิดหน่อยนะคะ อันนี้บริเวณสติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะคะ เขาก็คือเหมือนจะเป็นรุ่นถัดจาก GL มานะคะ จะเป็นรุ่นใหม่กว่า GL แบบ หน้าตาก็จะคล้ายๆรถ ไถบ้านเรานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้ายังอยู่ดีนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติค่ะ แล้วก็มีช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ บริเวณช่วงล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นล้อหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยางยังดีอยู่นะคะ ยางดีสีเส้นเลยนะคะ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะ ก็เนื่องจากมีเพ้นสีมานะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ อันนี้เราถ่ายจากกล้องสดนะคะ ก็จะเป็นสีเดิมๆค่ะ จากญี่ปุ่นนะคะ เขาทำสีมา อันนี้ก็จะเป็นฝาเปิดถังน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ KL นะคะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะมีรอยทำสีมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอยแตกนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็สวยค่ะ คันนี้ก็ยังสีสวยเลยนะคะ เป็นเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะสปริงนะคะ ก็หนังยังอยู่ดีค่ะ สวยก็ยังสภาพโอเคนะคะ แล้วก็บริเวณควบคุมนะคะ ก็จะมีข้างหน้าปัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมกันค่ะ เขาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ชั่วโมงนะคะ 1,500 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ บริเวณเข็มไมล์นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ เราก็จะให้ดูนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ ก็จะติดแบบนี้ แล้วบริเวณควบคุมนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณควบคุมโรตารี่นะคะ แล้วก็เกียร์ต่างๆจะ high low อันนี้ก็จะเป็น high low นะคะ แล้วก็PTO
PTO เปิด
PTO จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงบริเวณ ใต้พวงมาลัยลงมานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยกขึ้นยกลงของโรตารี่นะคะ ยกแบบช้าเร็วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปรับเบาะค่ะ เบาะนะคะ สามารถปรับ สูงต่ำได้นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับมีหลังคาด้วยนะคะ แล้วก็มีรถรอบคันนะคะ เดี๋ยว สวยค่ะคันนี้ยางนะคะอย่างที่บอกค่ะคันนี้ยางยังดอกดีทั้ง4เส้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังค่ะ แล้วก็เขามีแบบอันนี้มานิดหน่อยนะคะ มี สีติดมานิดหน่อยก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานค่ะ ไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะใช้ได้ปกตินะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติค่ะ ก็อันนี้บริเวณข้างหลังนะคะ หลังเบาะก็จะมีรอยนิดนึงนะคะ อันนี้โรตารี่ที่ติดมากับ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันค่ะ โรตารี่ที่มากับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นขนาด 1.5 เมตรนะคะ อันนี้เป็นโรตารี่เดิมๆนะคะ ที่ออกมาจากศูนย์เลยค่ะ ส่วน สภาพโรตารี่นะคะ ยังสวยๆเหมือนใหม่เลยค่ะ ก็แบบใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ก็ยังมีแบบตีสีทองๆอยู่เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่พลาด อิเซกิไปแล้วนะคะ ก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขับสีนะคะแต่ว่าจะเป็นคันใหญ่นะคะ ขนาด 25 แรงค่ะ ร้านเราไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ ส่วนมากจะเป็นต่ำกว่า 20 นะคะ ก็จะส่วนมากเป็นรถเล็กนะคะ นานๆเข้ามาทีค่ะ แล้วก็สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ อันนี้แล้วที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะอัปเกรดมานะคะ มีกระบอกตรงนี้นะคะ ที่แบบคล้ายๆแบบไม่แน่ใจว่าเหมือนรถบ้านเราไหมนะคะ แต่ว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้ไม่มีนะคะ เป็นกระบอกตรงนี้มา แล้วก็เป็นสติกเกอร์เดิมๆค่ะ เดิมๆจากญี่ปุ่นทั้งคัน แล้วก็มี อันนี้มีหลังคาให้ด้วยนะคะ นี่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพโอเคค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับเลี้ยวหน้าเลี้ยวไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทกันค่ะ โอเค อันนี้นะคะ เสียงสตาร์ท นี่ค่ะหม้อน้ำนะคะ น้ำวนปกติค่ะ ไม่มีควันเลยนะคะ สีสวยค่ะ ยังชั่วโมงการใช้งานน้อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ปกติ
これはเก็บไปเลย
ให้ดูนะคะ ไม่มีควันหางไม่มีอะไร เดี๋ยวเราพามาชมวิดีโอสาธิตค่ะ โรตารี่นะคะ ปรับลาดเอียงได้นะคะหมุน ปั่นข้างหน้าแล้วก็ปั่นถอยหลังได้นะคะ โรตารี่ยก ต่ำสูงปรับสูงต่ำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาหมุนอันนี้เป็นหมุนด้านหลังนะคะหมุนถอยหลัง เนื่องจากเขาเป็นขนาด 25 แรงนะคะ โรตารี่เขาก็จะกว้างไปด้วยนะคะ ปกติถ้าเป็น 20 21 เนี้ย โรตารี่เขาก็จะกว้าง 1.4 นะคะ แต่ว่าตัวนี้ 25 แรงเขาก็จะมีโรตารี่ 1.5 เมตรด้วยนะคะ อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังค่ะ เข้าเกียร์ง่ายนะคะ รถใช้งานมาเพียง 1,500 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังถือว่าสวยอยู่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะก็ได้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่ LINE @0807750148 นะคะ มรกตค่ะสำหรับราคาของรถคันนี้นะคะ ก็เราก็อยู่ที่ 185,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคารถพร้อมใช้นะคะ พร้อมแบตใหม่1ลูกนะคะ รอบตู้ต่อไปประมาณปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ถ้าแบบ อันนี้คือแบบระยะเวลาที่ช้าที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตู้เต็มเร็วนะคะ มีลูกค้าออเดอร์เยอะอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ ปิดตู้ก่อนกำหนดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ทั้งเพจ Facebook นะคะ ชื่อ M Japan 2021 เช่นกันค่ะ สวัสดีสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ